เอาล่ะครับผมก็สวัสดี นักขุดเหมืองทุกท่านอีกแล้ว เรามาอยู่กันในเกม มินิ สักอย่างไม่ใช่ Mini World แน่นอนนะ นี้ เราจะต้องเกาะกระแสซะหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแนวด้วย <coughs> มันเป็น แนวครีเอทีฟมากกว่า นี่เราจะมาสร้าง ทุกคนรู้นะว่าให้ผมสร้างอะไร เจ้า ตุงตุงตุงสาหูรา ซึ่งวันนี้เราก็มีอุปกรณ์แล้ว มีช่องเก็บของมันเลือกน้อยครับไม่รู้ ต้องบินขึ้นเยอะๆหน่อย เราต้องการตัวของอันนั้นลงมาแล้วเราก็จะเริ่มสร้างกัน พร้อมไป จะก่อสร้างได้ โอเค ที่นี่ผมไอนะ ไม่ได้ป่วยนะครับ โอเคพ่อผมไม่ได้ป่วย นั่นผมจะมาอัดคลิปทำไมล่ะ ก็วันนี้มีคนดูอีกแล้ว2 3โอเค เราได้หารมาแล้ว เรียบร้อยนะอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ดีกว่าเอา save โลก โอเค save โลกเสร็จนะ ต่อไป ปิดหมดนี่ก่อน เก็บของ ต่อไปนะครับเราก็จะมา นั่นแหละ เรามาเริ่มสร้างกัน คลิปนี้อาจจะสร้างเล็กหน่อยนะเพราะว่า ขี้เกียจอัดนะ การบังคับนี่ยากอยู่นะ คือต้อง ใช้เวลาสักหน่อย การบังคับแถมบล็อกยังขุดไม่ทันทีนะฮะ ห้ามเกิดข้อผิดพลาดนะ โอเคเดี๋ยวเรา จะสร้างต่อ โดยที่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั้นก็ตัดไปตอนสร้างฐานเสร็จเลยละกันนะครับเรียบร้อยนะสำหรับตัวของ เจ้าตุงตุงตุงสาหูราเป็นเรียบร้อย ทำไมดูเหมือนกระป๋องโซดาอุจจาระเลย ไม่รู้สิ งั้นเรามาทำไม้กับหน้าตากันดีกว่า เอาผมจะวาดหน้าตาไงเนี่ย วาดหมด โอเคงั้นเอาหน้าตานี้แล้วกัน แปลกฮะ ตัวนี้สายพันธุ์อีหยังครับ สายพันธุ์สาหูรา์แบบอีหยังมากครับ ไว้แล้วก็สร้างเสามาด้วย สร้างไม้เอกลักษณ์ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ไปแล้วนะ โอเค ความใหญ่ของไม้เอาสักประมาณไหนดีครับท่าน เอาล่ะ ดูครับ ว้า เดี๋ยวนะ มีอะไรปั่นๆละ คิดอะไรออกนะ ผมจะเอาของมาก่อน ออก ที่เราทำเลยก็คือ เราจะล้อเลียนนะ ด้วยการเปลี่ยนเป็นสีทาบ้านแทน จะเปลี่ยนเป็นสีทาบ้านนะครับ จึ๊บ จึ๊บ มันไม่เหมือนสีทาบ้านอย่างผมคิดเลย สีขาวตรง สีขาวตรงนี้ เรียบร้อย <laughs> เป็นอะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม ละเราจะให้มันเข้าได้จริงนะ ฮะ กรุณารอสักครู่นะครับ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับตุงๆๆ สาหูรา์ของเรา นี่เป็นสถานที่นะ นี่เป็นบ้านนะ ไว้พักผ่อนหย่อนใจได้ นี่ที่มีทีวีอยู่นะ เราแบบเปิดเปิดปิดปิดได้นะ สร้างเสียงหัวเราะให้ครอบครัว นี่เปิดปิดได้นะคะ นี่เป็นหีบ interact ได้ ทราบว่าเก็บของได้ไหม อุ๊ย โจ เดินไป ตึ้ง ไม่ได้ โอเค นี่มีประตูนะ หนึ่งชั้น แล้วก็ห้องเซิร์ฟเวอร์จำนวนมหาศาล คือว่าเพิ่งวางมาใหม่อีก เราต้องการของเพิ่ม ของ mod นี้ก็ดีนะ ห้องครัวเอาครับ เอานี้ด้วยนะ โอเค เอาทีวีไปหนึ่งเครื่องเปิดด้วย นะ สับนะ ปึ๊บปึ๊บ สุดท้าย เรียบร้อย ห้องครัวนะ ต้องทันสมัยหน่อย เอาให้บ้านไฟไหม้ไปเลยนะ เอาให้บ้านไฟไหม้ไปเลยนะ Hell's Kitchen เรียกหาแล้ว นะครับ เราสามารถดูทีวีได้อีกนะครับ <laughs> ขี้โกงมากนะ ตกแต่งมั่วนะ มั่วยังไงก็สวย ไปอีก ไฟไหม้พอดี นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับตุงตุงซาฮูราและก็บ้านสำหรับเขานั่นเอง ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ